แล้วนะครับ ก็ต้องขอสวีดัดกันด้วยนะครับ หรือสวัสดีกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กับผมกันเกมเมอร์ CTV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว TexturePack ใหม่นั่นเองนะครับ TexturePack PVP นะครับ นี่นะครับ TexturePack PVP ก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาเฮ้ยบล็อกทำไมเนี่ย ช่างมัน มาครับ เราก็จะมารีวิวนะครับ นี่คือส่วนของบล็อกนะครับ นี่เป็นไงสวยไหมนี่คือส่วนของบล็อกนะครับบล็อก เป็นบล็อกที่สวยมากนะครับ นี่ครับเป็นส่วนของบล็อก แล้วก็มารีวิวดาบกันเลยดีกว่า มา ครับนี่คือส่วนของดาบนะผม นี่นะดาบนะ ดูจุดดูเป้าครับ ดูเป้า เห็นเป้าไหมครับ เป้าก็เป็นแบบนี้นะครับ เสียเป้าเป้าแก้วทุยไม่ใช่ นะครับดาบครับสวยมาก สวยจริงครับ นี่ โยนให้ดูเลย นี่ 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 แล้วตอนนี้ เป็นไง ดูดาบซะก่อน นะครับสวยไหมแย่เฟี้ยวไปเลย เก็บ นี่คือหน้าตาของดาบของผม ต่อไปเรามาดูธนูกันดีกว่า กล่องแค่ ดูธนูครับนี่เป็นไง ดูเวลายิงนะเวลายิงปึ๊บ ปึ้มมาเห็นไหม เห็นไหมมีอะไรด้วย เอฟเฟกต์ ดูเอฟเฟกต์สักก่อนงอเอฟเฟกต์สวยมาก เก็บแล้วกลับมาที่กล่องเหมือนเดิม พอครับนี่ ต่อไปเราจะมารีวิวเรื่องชุดเกราะนะครับชุดเกราะเอ้ยลาย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยไม่ต้องปิดหรอก ต่อเลย มาดูชุดเกราะนะครับผมนี่คือส่วนของชุดเกราะนะครับนี่ชุดเกราะ เดี๋ยวไปแบบนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ชุดนี้นะครับเดี๋ยวใส่ชุดนี้ให้ดูนะครับโหนี่ก็เด้งใจเนี่ย เป็นไงเฟี้ยวไหมนี่ อ๋อเฟี้ยวไปเลย เฟี้ยวเลยนะครับ
Creepers,
เก็บ
you're mine.
พี่เก็บไปที่
Dig up diamonds and craft those diamonds. Make some armor, get it, baby, and forge that like you so MLG Pro, the sword's made of diamonds.
เก็บ ครับผม มอด เฟี้ยว ส่วนนี้นะครับ
So come at me, bro.
นี่คือยา เองนะครับ
Right in your room, I got this torchlight on that phone to get you ready for the big fight.
ดูเดี๋ยวผมจะ ปาให้ดูนะครับ บางอันมันก็ ไม่เหมือนกันนะครับนี่คืออันนี้ยาอะไรไม่รู้ไม่ได้อ่าน
Every single day in the home, my creepers out prowling.
ดูนะครับ
Alright, look at me, look at you, take my revenge, what I'm gonna do.
ปึ๊บ อ๋อ เฟี้ยว
I'm a warrior, baby, what else is new?
ดูนี้ ปึ๊บ อ๋อเห็นไหมมันจะ
And my blade gonna take
เป็นแบบรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้
bring it.
เหมือนแบบ มันเป็น สีอะไรสักอย่างนะครับ
Get stuff.
เจอฟ้าอีกแล้ว
Let's take back the world.
นี่ก็คือส่วนของพวกอาหารเองนะครับ ไอยานี่มันไม่ใช่อาหารนะมันเกินมามันเกินเลยมาใส่ก่อนนี่ก็คือแอปเปิลนะครับนี่ครับ เห็นเนื้อนี้ไหมครับ หลายคนเห็นเฮ้ยมันเนื้อแกะโอ้วะ มันไม่ใช่เนื้อแกะนะครับ มันเป็นเนื้อไอ้นี่ เนื้อหมู หมูหรือวัวหมูหรือวัวไม่รู้ครับ มันเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเนี่ยแหละ แต่เอามาแต่งให้มันเหมือนเนื้อแกะนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ ไม่หมูก็วัวแหละสับสนกันสองอันเนี้ยเนี่ยสับสนกัน มาแต่งส่วนนี้ครับไม่ใช่เนื้อกระต่ายนะมันเป็นเนื้อไก่นั่นเองนะครับ นี่คือเนื้อนะครับผม เนื้อไก่นะไม่ใช่เนื้อกระต่าย จะมาดู รีวิวทางต้นไม้มาก นี่อันนี้คือโต๊ะคราฟนะครับผมเตียง โต๊ะคราฟเตาเผาก็โต๊ะคราฟนะครับ สวยใช่ไหมล่ะเตาเผากับโต๊ะคราฟอ่ะ อันนี้ก็ธรรมดาปกติทั่วไปนะครับเหมือนเดิม ส่วน monster พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนี่ดู ดูครับเหมือนเดิม skeleton ก็ ถือหนูนี่ก็ถือดาบเฟี้ยวๆหนึ่งอัน เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่ก็ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรตรงไอ้นี่ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรเนี่ยไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรมัน ก็ไว้แบบนี้แหละ นี่ก็เดิมมาดูน้ำใสขึ้นจริงๆเลย ส่วนนี้ก็เรื่องของต้นไม้นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ต้นไม้ทุย มันคือไม้นะไม้ที่แปรรูปเราทำอย่างนี้นะ ดูเหมือนเดิมเหมือนเดิมหัวเหมือนเดิมดิ นี่คือต้นไม้นะครับผมแต่ต้นไม้ตรงไม้นี่จะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะสวยขึ้นนะครับเดี๋ยว ถ้าอยากรู้มันสวยขึ้นยังไงก็ เห็นแต่ตรงนี้มันอาจจะยังไม่รู้อะถ้าอยากรู้ว่าต้นไม้สวยขึ้นยังไงก็โหลด ไปใช้กันดูได้ครับ texture pack นี้ครับ texture PvP หรือ texture pack อะไรนั่นแหละ สักอย่างหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะ เย้